สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็มาเจอกับโบกี้กันอีกแล้วนะคะ เมื่อวานสัญญากันว่าจะมีอะไรมาฝากสำหรับสาวๆ รวมทั้งหนุ่มๆด้วยนะคะ ที่รักความสบาย เพราะว่าวันนี้กี้จะพาเพื่อนๆ มาสปากัน ได้ข่าวว่าสปาของที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต โอ้โห ทั้งหรูทั้งนวดสบาย อยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าจะหรูและสบายขนาดไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนแล้วเดี๋ยวกี้จะพาเพื่อนๆ ไปนวดด้วยตัวของกี้เองเลยย่า ว้าว สวยอ่ะ อ้าวไม่เจอตั้งนานนึกว่าใครที่แท้ก็ใครนี่เอง
สวัสดีค่ะ
<laughs> แนะนำตัวก่อนเลยดีกว่า
อืม ค่ะปุยค่ะสาขาบูรณาการสุขภาพและความงามนะคะ
ค่ะ อ๋อ มีสาขานี้ด้วยเหรอคะ
มีค่ะอยู่ในคณะศิลปศาสตร์วิทยาศาสตร์ค่ะ
ว้าว แล้วอย่างนี้ปุยมาทำอะไรคะที่สปา
ก็ ค่ะที่สปานี้นะคะก็จะอยู่ในเอ่อโรงแรม DPU Place Spa ค่ะ
อืม
ซึ่งเพิ่งเปิดมาแล้วก็เอ่อมาเป็น trainee ก่อนค่ะ
ค่ะ
เป็น trainee ก็คือจะฝึกอยู่ในช่วงฝึกปฏิบัติอะค่ะ
อ๋อ
พอผ่าน trainee แล้วก็จะเป็น therapist เต็มตัวค่ะ
ว้าว ก็คือได้เริ่มทำงานจริงๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะได้ฝึกปฏิบัติจริงลงมือจริงค่ะ
อ๋อ แล้วที่สปานี้มีส่วนไหนบ้างคะ
ก็จะมีสามโซนนะคะเอ่อก็จะมีโซนอโรมาค่ะ
ค่ะ อโรมา
มีนวดไทย แล้วก็มีนวดเท้าค่ะ
อ๋อ อโรมานวดน้ำมัน
ใช่แล้วค่ะ
หนึบๆเอ้ยงี้ก็ต้องถอดเสื้อสิ
ใช่ค่ะ
จริงป้าเดี๋ยวกี้จะสาธิตให้ดู แล้วพูดถึงอุปกรณ์ล่ะคะ ที่นี่มีอุปกรณ์เยอะไหมคะในการนวดแต่ละแบบนี่เหมือนกันไหม
อ๋อในการนวดแต่ละแบบนะคะอุปกรณ์ก็จะแตกต่างกันไปค่ะไม่เหมือนค่ะก็ถ้าเป็นอโรมาก็เราจะใช้น้ำมันนะคะเป็นตัวหลักค่ะนวดไทยนี่จะไม่ใช้น้ำมันค่ะก็จะเป็นการ
ค่ะ อ๋อนวดอย่างเดียวเลย
ใช่นวดลงแรงค่ะส่วนนวดเท้านี่จะเป็นคลายเส้นกดจุดค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าวันนี้กี้ต้องได้ลองนวดทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว้าว งั้นอย่างนี้กี้จะต้องพลาดไม่ได้แล้วแหละ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมาดูกี้โดนนวด อยากดูใช่ไหม ถ้าอยากดูเอาเป็นว่าช่วงหน้าเดี๋ยวกี้จะพาเพื่อนๆไปดูสปาทั้งสามส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นอโรมาแผนไทยแล้วก็นวดเท้า เดี๋ยวตอนนี้เราไปพักเบรกกันก่อนค่ะตอนนี้อยู่ในส่วนของอโรมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นการนวดอโรมานะคะ นวดด้วยน้ำมันค่ะ
ค่ะ อ๋อ ใช้น้ำมันอะไรในการนวดคะ
เป็นเอ่อน้ำมันน้ำมันอโรมาค่ะ ซึ่งจะใส่กลิ่นอีกที ซึ่งลูกค้าจะเอ่อเลือกได้ค่ะว่าอยากได้กลิ่นอะไร อย่างเช่นอยากได้กลิ่นลาเวนเดอร์เราก็จะใส่กลิ่นลาเวนเดอร์ลงไปเพื่อให้เวลานวดเนี่ยได้กลิ่นรู้สึกผ่อนคลายค่ะ
ค่ะ งั้นอย่างนี้ถ้าลองนวดให้ดูได้ไหมคะ แบบวิธีนวด
ได้ค่ะได้ค่ะคือขั้นแรกเลยนะคะเราก็จะใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมัน
น้ำมันที่มือขอน้ำมันหน่อยค่ะ
น้ำมันอโรมา
ใช่นี่ก็จะมีกลิ่น
อันนี้กลิ่นอะไรคะ
กลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะ ก็จะจะลูบที่มือนะคะ แล้วก็ลูบที่หลังค่ะ
ค่ะ
ลูบที่หลังก็ลูบไป อันนี้จะเป็นท่าเบสิกนะคะ ก็นวดเนี่ยค่ะ ตามโครงสร้างของร่างกาย
นวดอโรมานี่จะจะเบากว่านวดแผนไทยไหมคะ
ใช่ค่ะ เบากว่าค่ะ เพราะว่าเน้นเน้นความผ่อนคลาย ใช่ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลูบไล่เบาๆนะคะ คุณกี้ลองลองได้นะคะ ลองได้นะคะ <laughs> นี่ก็จะเป็นส่วนของอโรมาค่ะนวด
อ่ะไปดูห้องถัดไปเลยละกัน
ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องถัดไปนะคะ
ห้องถัดไปเป็นอะไรคะ
จะเป็นนวดเท้าค่ะ
นวดเท้า งั้นเราไปดูนวดเท้ากันเลย แล้วตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของนวดเท้าแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะนวดเท้านี่คือนวดจะเป็นเน้นกดจุดหรือว่าเน้นผ่อนคลายคะ
ก็ได้ทั้งสองแบบนะคะ ก็จะเป็นการเน้นกดจุดก็จะมีลงแรงนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถผ่อนคลายได้สบาย เพราะว่าเท้าของเราเนี่ยค่ะเป็นจุดศูนย์รวมประสาทนะคะ
อืมแล้วจริงๆปกติเวลาเห็นมีนวดเท้าบางทีนวดหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงรู้สึกว่าเท้ามีแค่นี้ทำไมนวดนานจังจริงๆเวลาอ่าระยะเวลาที่เหมาะสำหรับการนวดเท้านี่มีแบบตายตัวไหมว่าต้องสิบห้านาทีสามสิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมง
ควรจะหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปค่ะ เพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยคือจะมีความเป็นมาก็คือว่าเส้นประสาทอะค่ะของเรามันจะเชื่อมกับร่างกายหลายจุดนะคะ เราก็ต้องใช้เวลาในการเอ่อนวดเพื่อที่จะผ่อนคลาย
มีอะไรนะมี
ก็เนี่ยค่ะก็จะมีเอ่อดอกไม้นานาพันธุ์นะคะเอาไว้
ว้าวมีดอกไม้มีมะกรูดด้วย
มีมะกรูดค่ะ
ดับกลิ่นเขาหาว่ากี้กลิ่นแรงหรือเปล่าอ่ะ
ดับกลิ่นเท้า <laughs> จะเป็นสูตรของที่นี่อยู่แล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็แช่ประมาณสักห้าถึงสิบนาทีอะค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ร่างกายมีอุณหภูมิปรับเรียบร้อยก็จะเริ่มทำการนวดค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็เริ่มนวดกันแล้วนะคะ ให้พี่ปุยบอกหน่อยดีกว่าว่าวิธีการนวดนี่มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ ก็จะมีการนวดกดจุด ยี่สิบหก จุดนะคะ ก็ เอ่อ แต่ละจุดเนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องต่างๆของอวัยวะในร่างกายนะคะ กดนะคะ จุดแรกนะคะ ตรงปลายหัวนิ้วเท้านะคะ ปลายหัวแม่โป้งนิ้วเท้า จนถึงนิ้วก้อยนะคะ จะเป็น เอ่อ จุด เอ่อ โพรงกระดูกหน้าผากอะค่ะ
โครงกระดูกหน้าผากคือแค่เท้าถึงเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกมันวิววิว
จะรู้สึกสบายค่ะ
เป็นครั้งแรกเลยที่กี้นวดเท้ายังไม่เคยนวดเท้าเลย
ช่วงระหว่างที่กดจุดระหว่างนิ้วโป้ง นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย เป็นช่วงระหว่างค่ะ จะให้กับหูและตาค่ะ
อ๋อหูตาคื
ใช่
อคือช่วยให้ทำงานดีขึ้นหรือว่ายังไง
คือเขา ใช่ค่ะ เหมือนแบบว่าไป ไปกระตุ้นนะคะ
อ๋อที่เหมือนกับว่าเขามีบำบัดบำบัดแบบว่าเดินเดินด้วยหินใช่ไหมคะหินเป็นก้อนกลมๆก็เหมือนกับว่าเท้าเป็นจุดสำคัญเลยที่จะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บำบัดร่างกายโอ้โห นวดเท้ายังสบายขนาดนี้ไม่อยากลุกไปไหนเลยอะแต่ว่าเรายังเหลืออะไรอีกนะคะพี่ปุย
เป็นนวดไทยค่ะ
นวดไทย เฮ้ย นวดไทยทั้งตัวเลย
ใช่แล้ว
ว้าว งั้นอย่างนี้ สงสัยต้องพักนวดเท้าเอาไว้ก่อน ไปนวดไทยดีกว่า และตอนนี้กี้ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วช่วงสุดท้ายของรายการเรา จะไปนวดกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กี้แต่งตัวถูกไหมอะ
อันที่จริงเราก็ก็ใส่ได้นะคะ แต่ที่จริงเราต้องเอาเสื้อไว้ข้างนอกแต่ก็ได้ค่ะได้ค่ะ
อ้าว
อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ต้องไว้ข้างนอก ต้องไว้ข้างนอก ทำไมอะตอนเด็กๆคุณครูชอบบอกว่าต้องเด็กๆต้องเอาเอาเอาเสื้อใส่ในกางเกงนะ เอาเสื้อใส่ในกางเกงนะ ก็เลยเอาเสื้อใส่ในกางเกง
ได้ค่ะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเค โอเคได้ โอเคงั้นใส่แบบนี้นะ
โอเคค่ะ
โอเคไปไปนวดไปนวดไปนวด
ค่ะ เดี๋ยวไปเตียงนวดกัน ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการนวดไทยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวน้องเขาจะนวดให้ดูค่ะ
เอ้ยสบาย อันนี้คือกดจุดช่วงขาใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นการคลายเส้นค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นคลายเส้นด้านในใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปกติเวลานวดอย่างนี้นวดกันกี่ชั่วโมงคะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง
ก็จะเป็นหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบห้านาทีค่ะ
อ๋อ นี่คือทั้งตัวเลยตั้งแต่เท้าถึงหัว
ทั้งตัวค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นการนวดหลังค่ะ
นวดหลัง
ตามกระดูกสันหลัง แต่ไม่ใช่กระดูกนะคะ กล้ามเนื้อค่ะ
อุ๊ยสบาย คนไหนที่ยังไม่เคยลองนวด มาลองจริงๆนะ สบายมาก อ๋อ กี้ว่าตอนนี้คงจะต้องปิดรายการแล้วล่ะค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะ กี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อย่าง U Channel ที วี มหาวิทยาลัยสำหรับเนื้อหาสาระดีๆ และ Perfect Life นะคะ วันนี้กี้ต้องลาไปก่อนแล้ว แต่ว่าวันพรุ่งนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเจอกับดาวมหาวิทยาลัยกัน งั้นตอนนี้เดี๋ยวกี้ขอไปนวดก่อนละกันเนาะ โอเค บ๊ายบาย